สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นาทีหลอนก่อนนอนหลับจะมาเล่าเรื่อง ห้ามเปิดหลังเที่ยงคืน ผมย้ายมาอยู่หอพักราคาถูก ชั้น 4 ห้องสุดทางเดิน เพราะค่าเช่าถูกกว่าห้องอื่นเกือบครึ่ง เจ้าของหอบอกแค่ว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรตอนดึกอย่าเปิดประตู ผมไม่ได้ถามต่อ คิดว่าเป็นแค่คำขู่ให้คนไม่เสียงดัง คืนแรกทุกอย่างปกติ คืนที่สองเริ่มได้ยินเสียง เหมือนมีใครลากของหนักๆ มาจากปลายทางเดิน คืนที่สาม เสียงนั้นหยุดอยู่หน้าห้องผม ครืด ครืด เหมือนเล็บขูดพื้นปูน ผมมองดูนาฬิกา เที่ยงคืน 1 นาที แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้น ชิดประตูห้อง เปิดหน่อย ฉันลืมกุญแจ เสียงผู้หญิง แหบ เหมือนร้องไห้ ผมยืนนิ่ง ไม่ตอบ ไม่ขยับ เสียงเงียบไป ผมคิดว่ามันจบแล้ว จนกระทั่ง ก๊อก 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 เสียงเคาะดังขึ้น ไม่แรง แต่สม่ำเสมอ เหมือนเธอคนนั้นรู้ว่าผมอยู่ข้างใน หนูรู้ว่าพี่ยังไม่นอน ผมหายใจไม่ทั่วท้อง โทรศัพท์สั่นในมือ ผมเปิดดูไลน์กลุ่มลูกหอ มีข้อความใหม่ขึ้นมา ใครได้ยินเสียงไหม มันมาอีกแล้ว อย่าเปิดนะ ทันใดนั้น ลูกบิดประตูก็หมุนช้าๆ แกรก ทั้งที่ผมล็อกไว้สองชั้น ผมถอยหลังชนเตียง สายตาจ้องที่ประตู เสียงฝีเท้าดังขึ้น จากในห้องผมเอง ผมหันขวับ ไม่มีใคร แต่กระจกเงาเหนือโต๊ะ สะท้อนภาพผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่หลังผม ผมยาว หน้าซีด ดวงตาดำสนิท เธอไม่ขยับ แต่ในกระจก เธอยิ้ม ไฟในห้องดับพรึบ ในความมืด เสียงเดียวที่ได้ยินคือ เสียงหายใจ ไม่ใช่ของผม เช้าวันต่อมา ผมไปหาเจ้าของหอ เขาถอนหายใจ ก่อนจะเล่าให้ฟัง ห้องสุดทางเดิน ที่เป็นห้องเก็บของ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกขังอยู่ในนั้น ตอนหอสร้างใหม่ๆ เธอร้องขอความช่วยเหลือทั้งคืน แต่ไม่มีใครเปิด พอเปิดอีกที เธอก็ตายไปแล้ว ตั้งแต่นั้น ทุกคืนหลังเที่ยงคืน เธอจะกลับเข้าห้อง ถ้ามีใครเปิดประตูให้ เธอจะไม่ออกไปอีกเลย คืนนี้ ผมเก็บของเตรียมย้าย เสียงฝีเท้าดังขึ้น หน้าห้องผมอีกครั้ง เสียงกระซิบเบาๆ เหมือนอยู่ข้างหู ย้ายไปไหน นี่ก็ห้องเธอแล้ว ลูกบิดหมุนช้าๆ และผมรู้ทันทีว่า คราวนี้ผมคงย้ายออกไม่ทันเสียแล้ว